กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวโต้ Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวโต้สิพาทุกคนไปเยี่ยมยายคนหนึ่งเนาะพอดีเพราะว่าข้อยเห็นคลิปจาก YouTube ช่องหนึ่งเนาะเป็นช่องของบ่าวเตียงทองเนาะ เพิ่นไปช่วยเหลือยายคนหนึ่งอยู่บ้านปงเนาะใกล้ๆกับบ้านหลัก35พอดีเป็นทางผ่านบ้านของข้อยพอดีเลย มื้อนี้ สิมีของฝากไปให้เพิ่นแล้วก็สิเข้าไปเยี่ยมเพิ่นเนาะแล้วก็ ซื้อแนวกินไปให้เพิ่นพร้อมเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ สิขี่รถไปเนาะตอนนี้ข้อยอยู่นาเด้อ กำลังสิขี่รถออกไป โอเคเดี๋ยวเฮาสิถ่ายหนทางเนาะหนทางเมือบ้านพร้อม โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็สิเริ่มเดินทางเนาะ นี่เป็น ทางเมือเด้ออยู่นาข้อยตอนนี้ หนทางก็สิมี แคบๆแน่และต้นไม้หลาย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันแหล้วเนาะ ผ่านไปทางหลัก35เนาะ ทางแว่ก็อยู่คำสว่างเนาะเข้ามานาข้อย ผู้ใดอยากมาลิ้นก็มาได้เนาะ นี่เดินทางก็สิมีคุกมีบ่อสิแหละ ฝนตกใหม่ยังบ่ทันได้แห้งคัก ทางหลังกันบรรทุกเข้าเอาเข้ามาส่งน้ำมัน เข้า10ไปสอบ หนทางก็ มีแต่คุกเนาะ ผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กดติดตามให้แหน่ เนาะหนทาง มีแต่หลุมเนาะ ต้นไม้ก็แคบ ค่อยเมื่อแหล้ว บ่ฮู้ว่ายายเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะเราต้องไปเสี่ยงดวงเอาเนาะ เพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่แหละ แม่ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ ลืมชื่อเพิ่นแล้วเดี๋ยวไปถามเพิ่นอีกทีว่าเพิ่นชื่อแนวใด ตอนนี้ก็มาอันฮอด ทางแว่เนาะ ทางแว่เข้านาค่อยเป็นทาง แดง ทางเส้นนี้ก็มาจากคำสว่างเนาะ คำสว่างไปบ้านหลัก35เป็นทางแดง หนทางก็เป็นคุกเป็นอันนั้นแหละ มีคุกแน่แหล้วเนาะเวลาฝนตกมันก็ เป็นขี้ตม เป็นดินแดง ดินแดงดินเหนียว หนทางพอดีหลีกกันได้เนาะรถสองคัน ทางเส้นนี้ก็ไปคำยะเต้าแล้วก็ไป บ้านนักก้อย เป็นหนทาง สามารถไปได้ ข้างหน้าก็มีรถฟอร์ดเนาะ ถนนหนทางก็ลำบากจักหน่อยแล้ว นาเราก็อยู่ไกลเนาะ แต่นี่ไปหาบ้านก็ประมาณ6 กิโลเนาะ 6-7 กิโลแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้กัน ฮอดบ้านคำสว่างแล้วเนาะใกล้สิฮอดทางยางแล้ว เหลืออีกประมาณ50 เมตร ทางยางก็ทางก็สิดีกว่าเก่าแล้วบัดนี้ วิดทางแดงแล้ว มีเป็ดเนาะอยู่ทางหน้าเรา ทางยางแล้ว ถนนก็โล่งเนาะเพราะว่าช่วงโควิด-19 พากัน กักตัวอยู่บ้านไผบ้านมัน โควิด-19 ทางหน้าเขาจะเป็นบ้านหลัก35เนาะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงอันบ้านเพิ่นแล้วเนาะบ้านเพิ่นก็อยู่บ้านปงเนาะทางเพิ่นก็เป็นทางอันมาหลัก35แล้วก็ทางไปเซโนเนาะทางนี้ติดกับอันหนทางเลยทางยางเลยเนาะนี่เนาะเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าไปไสแต่ว่าให้คนอันไปตามเพิ่นมาแล้วเนาะนี่จะเป็นหัวกันไดทางขึ้นเนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่นมาแล้วเฮาสิสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดอยู่จังใดทุกคนตอนนี้เพิ่นก็มาแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะเดี๋ยวเฮาสิอันสัมภาษณ์เพิ่นเนาะสบายดีไหมยายเจ้าเจ้า
โอเค
<laughs> สบายดีลุกก่อนลุกก่อนไปขึ้นเทิงเฮือนก่อนจะมาแต่ไส
มาแต่โบสถ์ลงโบสถ์
ไกลบ่ไปนี่คือย่างเป็นจังซี่เนาะเจ็บหลังบ่จะเจ็บหลังบ่หรือแนวใด
ลังก็เจ็บแอว
ไปขึ้นเทิงเฮือนก่อนนี่จะเป็นทางขึ้นเนาะบันไดนี่หลานบ่
ลาน
หลาน
ลูกไผ่ลานลูกไผ่
หลานลูกไผ่เพิ่นเนาะ
เจ็บแอวกับหัวเข่า
จะกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับอันนั้นก็เจ้าแบ่งให้แกงไก่
ครับ
กินข้าวก็เจ้าแบ่งให้แกงไก่ลูก
เจ้าอยู่กับไผอันอยู่เฮือนเจ้าอยู่กับไผ
อยู่กับหลานไผ่นี่
อันแม่ใหญ่เจ้าอายุจักปีแล้วตอนนี้
อายุเขานะแม่นี่นะ
แม่น
แม่หักเก่าเลยว่า
ประมาณ 80-90 เนาะ
90 ปีนี่แหละเขาทวงว่า90 ปี
เจ้าเจ้า อันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วลูกหลาน
อันเจ้าตะกี้เจ้าอันอยู่บ้านนี่เลยบ่หรือว่าเจ้ามาอยู่จังใดจังได้มาอยู่นี่
มาอยู่นี่นะ
แม่น
มาว่ามาหาไห่หาหน้านี่แหละ
อันผัวเจ้าดิ อันเห็นเจ้าอันก้มอันเจ้าปวดหลังจะเป็นหยัง
เจ็บแอวปวดแอวกับหัวเข่าลูกหลาน
โดย อันเจ้าแม่ใหญ่เจ้าชื่อแนวใด
ชื่อคอยนางชลี
นาง แม่ใหญ่สาลีเนาะ
ชาวชลีชื่อคอย
ตอนนี้อันอยู่น้ำหลานแม่นบ่
อยู่น้ำหลานลูกหลาน
จ้ะ อันนี้มื้อนี้เฮาก็ อันมาเนาะกายมา พอดีทางผ่านเฮาพอดีอันเฮาไปเบิ่งเฮาเห็นคลิปอัน มาเตียงทองเนาะเรามาถ่ายแล้วเทื่อนึง แล้วค่อยเห็นคลิปนำเราแล้วทีนี้ ค่อยก็เลย ทางผ่านค่อยพอดีค่อยก็เลยเอาข้าวเอาเนื้อกินนี่แหละมาให้เจ้า มีข้าวสารเนาะอันนี้
ขอบคุณกับพระเจ้า
มีข้าวสาร
ลูกกาให้ลูกหังลูกม
จะ
ี
โดยนี่เนาะ
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้ง ให้ตลอดปลอดภัย ให้เป็นเจ้าเป็นนาย
จะมีข้าวสารเนาะข้าวสารแล้วก็ น้ำปลาแล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็ฮาสิ อันเอาเงินให้เจ้านำ เจ้าเคี่ยวหมากเคี่ยวหยังอยู่บ่
ค่อยไม่ได้เคี่ยวลูกเอ้ย แต่กี้เห็นค่อยเคี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ได้เคี่ยว
อันนี้เป็นอัน เงินเด้อไว้ซื้อกินเด้อซื้ออยู่ซื้อกิน
ขอบคุณพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพรให้ลูก
โดย
หังมี
จ้ะ
ได้กินแหงลูกแหงหลาน ไปก็ให้ตลอดปลอดภัยอย่ามีชมานชะตานมารบกวนให้หอดเฮือนถึงชานลูกชายคอย
โดยโดย โดยโดย
ขอบคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่แม่น
จ้ะ อันหลานเจ้าไปใส่หลานชายเจ้า
หลานชายคอยก็
ไปเฮ็ดงานบ่
ไปเฮ็ดงานขับปุ่น
ครับเฮ็ดงานกับปุ้นก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแหละเนาะ นี่ไว้กินเด้อแม่ใหญ่เด้อ
กินอันนี้แหละลูกเอามาให้กินอันนี้ปลากระป๋อง
เป็นปลากระป๋อง กะน้ำปลาสมมุติว่า มันบ่แซ่บมันหยังเจ้าก็ฉีดน้ำปลาใส่น้ำ
นะ จำคันมันมีก็จำกันกับเขา
จ้ะ นี่เป็นข้าวสารเฮาเองเด้ออันนี้ข้าวสารเฮาเอง เฮาแบ่งมาให้เจ้าเนาะ
ข้าวสารลูก
ประมาณ10 ปลายโลนี่แหละ
10 ปลายโลเลย
จ้ะ เฮาก็
ให้ลูกอยู่ดีไม่แห้งให้ลูกห่างลูกมี
โดย
ไปทางใดให้ตลอดปลอดภัยอย่ามีชะตานมานะเพื่อนเทิงชาน แล้วก็ลูกหลานเราก็ พังความถอยหอยคอมได้กินเหือแห้งหมดทุกคนลูกเมียให้ถึกทองตองกันลูกเอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
ศึกษาลาวเนาะท่านผู้ชมคิดจังใดเฮาก็ช่วยเหลือกันไปแหละเนาะ
อืม อืม
ผู้ใดไกล ผ่านมาแถวนี้เนาะก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือเพิ่นได้เนาะ
แม่แกง แม่แกงกิน
ก็
แกง
แกงก็ได้กินแกะกินเลยก็ได้ไม่ใหญ่
อืม เออแม่แกงแกะกินเลยบ้านนี่ก็กินอันนี้แหละ
เพราะว่ามัน ของสำเร็จรูปแล้ว
อืม
มันจางเจ้าก็เอาน้ำปลาซิดใส่
เออ สู้ขอบคุณพระเจ้า ให้พระเจ้าอวยพรลูก ให้เราเป็นเจ้าเป็นนายให้ได้
เจ้านอนอยู่นี่บ่แม่ใหญ่
เราเดือน
นอนอยู่ทางในนี่บ่
นั่นใน
นี่เนาะบริเวณ
นี่มันนอนเคยทางนี้
เรือนเพิ่นเนาะ นี่จะเป็นหนทางเนาะติดกับ หนทางใหญ่เลย มีไฟฟ้ามีหยังอยู่บ่
ฮะ
มีไฟฟ้าใช้อยู่บ่เรือนจัน
มีไผพายหลานนะเขาให้นี่
เจ้า
หลานนะเขาให้ ตะกี้ตอนน้ำก็เจ้า
เจ้า
หลานหันแปลเขาให้
ไปกินเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ
บ้านเฮาก็อยู่นี่แหละใกล้ๆกับบ้านเจ้านี่แหละบ้านอยู่บ้านศรีวิไลนี่แหละ
เออ
เฮาก็ผ่านมาพอดีเมื่อคืนนี่แหละเฮาเห็นอัน คลิปเนาะผู้หนึ่งเอาลงแหละบ่เตียงเอาลงแหละแล้วเฮาก็
อืม
เห็นแล้วเฮาก็มาเลยมื้อนี้ผ่านมาเฮาก็เอามาให้เจ้าเลย
เออ เออ
คำผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะอัน สนใจที่ว่าอยากจะช่วยเหลือเนาะก็มาติดต่อเฮามาหรือว่าสิมาช่วยเหลือด้วยตนเองก็ได้เนาะอยู่บ้านปุงเนาะ
อืม
ทางผ่านทางนี้กับบ้านหลักสามเนาะไปทางหลักสาม
อืม
อีกทางหนึ่งกับทางไปเซโนเนาะ
เออ เออ
เป็นบ้านปุง
นี่บ้านปุง
โอ้ย บัดนี้เฮาสิเมื่อเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ
เฮาสิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้
ชู
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้หาเทือนจะให้ลูกอยู่ดีมีแหงให้หาเทือนทุกชาน เด้อชะตานมารอย่ามารบกวนลูกให้หอดเฮือนถึงชานให้เราหังเรามี ให้มีได้กินลูกแห้งลูกหลานเราขอบคุณนะแม่
โดยขอบใจหลายๆ
ลูกเอ้ย